ก็ชนะลิเวอร์พูลไป4-3นะโอ้ก็ยังอยู่ที่5อยู่เหรอท่านผู้ชม โอ้เราไปแต้มเท่าลิเวอร์พูลไงตอนเนี้ย เจอไบรตันครับที่อะไรเนี่ย ที่11จากนี้ก็ได้อยู่นะท่านผู้ชมไม่แย่เลยนะโอ้ฮัสซาน loan offer ครับ เอาเมเลียครับมา reject ไป เราจะขายเท่านั้นจริงๆสตอรี่ครับมีคนขอซื้อโอ้โหวูฟแฮมตันมาขอซื้อ ขอคุยก่อนแล้วกัน ถ้าได้สัก 8-9 ล้านครับผมจะขายเลย เอาขอ9ล้านก่อนแล้วกัน แม่งจะให้7ล้านอย่างเดียวเลยครับ8.5 ล้านแล้วกันอะ คนละครึ่งทาง อุ้ยได้8.5 ล้าน โอ้เฟียวครับ กองหลังเอาสตอรี่ไปแล้วคุณผู้ชม สวยครับ ขอมาก็จัดให้ครับบุ๊บสตอรี่เราจะได้แบบขายแบบพวกที่ค่าเหนื่อยเยอะๆออกไปด้วยนะ เราจะไปดันเด็กกันนะท่านผู้ชมเพราะว่า academy เราก็ ผมว่าน่าจะมีคนเด็ดๆอยู่นะแต่มันไม่มีกองหลังเลยว่ะผู้ชม เรียบร้อยเลยแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยแบบไปจัดมา มีเยอะครับ ที่เราต้องการนะที่เราจะซื้อมีเยอะแต่ผมลองไปหาเผื่อดูดีกว่านะว่าแบบว่า กองหลัง free agent อย่างเงี้ยอายุน้อยๆอะฮะ
5 minutes later.
เราไปเอานั่นแหละกองหลังอินเตอร์นั่นแหละตัวนั้นดีกว่าเนาะคุณผู้ชม เราตลาดหน้าหนาวครับ job มันจะเยอะเกินครับมาเจอกับไบรตันก่อนแล้วกันฮัสซานยืมวะ ขอยืมครับโอซาซูน่า ไม่ยืมครับไม่ให้ยืม ของดีใครจะให้ยืม ฟูจิวาระขอลงนั่นเหรอ ได้ดิฟูจิวาระอ่ะ pre-match กันก่อนนะผู้ชม โอ้โห ชนะเสมอมีแพ้อันดึง มีโอนาน่าเลยครับ ผมว่าไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่มีคนขอลงเนี่ยโอ้โหฮัสซานได้ลงตัวจริงละตรงเนี้ยรีเบโลก็ได้ลงตัวจริงครับมา ก็ได้อยู่อะแผนเนี้ยมาลุยครับ เจอกับไบรตันในบ้านเขานะ ชนะได้เพื่อ top four ครับมีโอกาสขึ้นไปถึงที่2ได้เลยนะถ้าชนะได้นะ นี่ผู้ชม บ้านไบรตันครับ เยือนถึงถิ่นนี่ ลาป๊อกครับ โอ้แล้วดูวิทยาโอ้โหซูม สวยมากอะเอาจริง เดี๋ยวไบรตันครับมีคารุมิโตมะด้วยนะผู้ชม เดี๋ยวตัวเฟี้ยวเลย ฟาเบียน ฟาเบียน เล่นกับโอลิเวล่า มิโตมะครับ ดันจูมา โอ้โห ได้อยู่บาเชโก้ดักบอลไว้ได้สวยครับลิช โอเคบอลที่โปกูโปกูแหวกแหวกแหวกอย่างนี้โปกู สวยมากโปกู โปกูโอ้โหคมมากครับ เออเดสโปกูท่านผู้ชม กับตำแหน่งนี้ครับไปดีใจกับพี่โดดีกว่ามา อ๋อสไลด์เฉยนี่ฮะท่านผู้ชมเออเดสโปกู1-0ครับเปซันท่านผู้ชมมาแล้วบอกเลยว่าเราก็ใช้แผนนี้บ้างท่านผู้ชม โอ้แล้วใช้ความเร็วแหวกไปครับเออเดสโปกู เรียบร้อยเลยท่านผู้ชม คมมากนะ ผมว่าเล่นปีกไม่น่าจะใช่ทางสำหรับเขาแล้วล่ะท่านผู้ชม ตอนเล่นนั้นต้องเล่นแบบตัวเชื่อมครับเออเดสโปกูครับ8ลูก16แมตช์ท่านผู้ชม ถือว่าสวยนะถ้าขึ้นหลัก10ก็คือเฟี้ยวเลยท่านผู้ชม ดันจูมา ฟาเบียนครับ ฟาเบียน ดันจูมาแล้วโอลิเวล่าโอลิเวล่าโอ้โห ติดเราครับปาเชโกเอ้าโอ้แล้วหลุดครับจังหวะนี้ดันจูมา กรอบเขตโทษแล้วโอ้โหแล้วเลือกยิงมุมนี้ เรียบร้อยเลยท่านผู้ชม1-1ครับ รู้สึกว่า โกเรานี่ค่อนข้างหลอนๆตั้งแต่โดนซิตี้นะท่านผู้ชม ยิงเป็นเข้าเลยเขย่าเป็นตรง โอ้เรียบร้อยเลยครับขวัญหายครับ โอ้ยิงแหวกเข้าไปโอ้โห ชาลีไอ้ชาลี เราต้องเรียกฟอร์มชาลีกลับมาให้ได้ครับ โอ้โหแล้วเสียบอย่างนี้ดัง ดีไม่เป็นไรครับลิเบโร ฟาเบียน ฮิโตมะครับ ดีเกลสันโดนเผาท่านผู้ชม โอ้โห อันดับ เรียบร้อยเลยท่านผู้ชม 2-1ครับไบตัน จะมาเอาเขาถึงบ้านโดนเขายำในบ้านซะงั้น เราดูมิโตมะจ่ายไปครับอันดับตรงนั้นแล้วก็ซัดเลย ทะลุช่องเข้าไปเลยครับ ฟาเบียน โอลิเวล่าครับ โอ้โห 3-1 แบบงงๆ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยจริง นี่เกลซันแม่งเล่นไม่ดีเลยคุณผู้ชมไป ฮัสซานครับฮัสซานเลยฮัสซาน ว่าสตีเวิร์ดมาดีกว่ามา โอ้โหอันดับ ยิงเข้าไปอีกแล้วคุณผู้ชม2ลูกแล้วอันดับเนี่ยโหแล้วดูมันครับ โอ้โหซัดเลย กูเราก็หลอนไง โอ้ผมต้องเอา ชุดเด็กขึ้นมาอีกแล้วว่ะน้ำชม เดนิสอันดับครับ ไอ้กอมา อ่ะเตะบุกไป โอ้โหโอ้โห โอนาน่าเซฟไปได้ ยังจะได้อีกเหรอโอนาน่า มา ลุยต่อครับไม่ต้องรออะไรโอ้โหแล้วเข้า ใบเหลืองนี่ครับอาเธอร์ เข้าไปอย่างเงี้ยโอ้โหแม่สตีเวลาบอกไม่เอาใบแดงละจานเอ้ย
It's a yellow card all day long.
เราดูมันเข้าผม นี่ปล่อยให้เล่นต่อก็ได้นะน่าจะได้เปรียบกว่าครับ โอ้โหพี่โตบะดูดิ นี่ไง กอตอารันโซเข้าเสียบครับ ดำอย่างนี้ไม่ได้นะ โอเคครับจานโอเคครับจาน เห็นป่ะมันไม่มีตัวใกล้ครับเราเลยต้องทำอย่างเงี้ยนะ แต่ 3-1 ครับตอนนี้คุณผู้ชม มาร์ช โอ้นัดหน้าเจอกับ ฟูแลม ไกเซโด ไกเซโดอีกแล้วไกเซโดอีกแล้วโอ้โหเราดูมันครับ แหวกแนวครับมาร์ชโอ้โหดาจูมา อาเธอร์โอ้โห ผมต้องเปลี่ยนโกจริง 4-1 ครับคุณผู้ชม
Is really good, which then makes the finish look easy. That's a decent goal.
มันไม่เซฟเลยอ่ะเหมือนก่อนหน้านี้ ต้องพักน้องครับ รีเวิร์ดโอ้โห โดนอย่างเดียวเลยคุณผู้ชม เฟซันมาร์ชครับ เออเซฟไม่ได้สวยอยู่ ลิช โอ้ได้อยู่ลิช ยกข้ามไป สตีเวิร์ด โอเคสตีเวิร์ด โอ้โหแล้วจ่ายติดอีกโอ้โหโอนาน่า โอ้โหไม่ได้เลยครับคามาร่า อ่ะโอ้โหครองบอลไว้ไม่ได้ครับ โอ้ลูกนี้ตั้งแต่โปกูยิงก็ไม่มีอะไรอีกเลยท่านผู้ชมมีแต่โดนเขาอย่างเดียวครับดานจูมา อาเธอร์ยังไง ดานจูมาครับ โอ้โห มันเซฟนะแต่มันเซฟน้อยครับ ออกครับไกเซโด ใครก็บาวะนะ ฟานเฮก โอ้โหแล้วยังไง มิโตบะครับ สมอลลิงได้อยู่ โอ้โห 4-1 ครับเปตัน โดนยำเลยในบ้านเขา ผมต้องเปลี่ยนโกว่ะโอ้ของแท้เลยท่านผู้ชม 4-1 หมดแล้วครับกำลังใจ อุตส่าห์ขึ้นมาถึงตรงนี้ได้ นะครับต้องดึงมาละท่านผู้ชมดาวรุ่งของเราครับอะคาเดมี่ผมว่าคนนี้โอกาสเป็นไปได้ที่สุดละ ในการขึ้นมาเล่นให้เราได้นะซีโอดอร์เนี่ยได้อยู่ครับซีโอดอร์